โรงงานมอนสเตอร์ตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง ในฟอรัมผู้ชมหลายแสนคนที่ถูกนำไปรอบๆลืมกระเป๋าของพวกเขาไปจนหมดพวกเขาทั้งหมดกำลังพูดคุยเกี่ยวกับประเภทของเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่และเนื้อหาของการสนทนาเรียกว่าการครอบงำพวกเขาทุกคนเป็นคนหนุ่มสาวและพวกเขาเย็นชาและน่าเกลียดที่ได้เห็นเครื่องจักรในบ้านในภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์ฉันรู้สึกว่าในที่สุดฉันก็เลิกคิ้วได้แล้วพวกเขาบอกฉันว่าแคเทอร์พิลล่าคืออะไรโคมัตสึคืออะไร ตราบใดที่วิดีโอนี้ถูกส่งต่อไปยังเว็บไซต์ต่างประเทศชาวต่างชาติที่ไม่สามารถดูถูกเครื่องจักรอุตสาหกรรมในประเทศได้ตลอดเวลาสามารถทำให้น้ำดีตกใจได้อย่างแน่นอนต่อจากนั้นโพสต์ในฟอรัมสำหรับผู้ใช้ที่ออกมาจากแม่น้ำได้เผยแพร่โพสต์โพสต์นี้เรียกว่าชุดนิพจน์ที่คุณต้องการ นอกจากนี้ยังมีลิงก์ดาวน์โหลดดิสเครือข่ายและปริมาณการดาวน์โหลดทะลุ สามหมื่น ในเวลาเพียง ห้า นาทีนี่คือแพ็คแสดงออกยักษ์ที่อบสดใหม่ความคิดเห็นด้านล่างเป็นเพียงการทุบและสามารถปัดหน้าเว็บได้ในไม่กี่วินาทีคนเหล่านี้ล้วนอยู่ในชุดสำนวนการแสดงการแสดงความเคารพราวกับเทพเจ้าขนาดยักษ์แกว่งและตบแขนโกนและยั่วยวนการกวักมือเรียกที่นั่งของแขกอีโมติคอนแต่ละตัวยังมีข้อความและแสดงความยินดีกับเจ้านาย ด้วยกรงเล็บจากกลบนที่นั่งของแขกกับหนุ่มหล่อตัวเล็กมาเล่น จากนั้นชุดสามนวลก็บ้าคลั่งและคนหนุ่มสาวที่พกกระเป๋ามาก็เพิ่งดาวน์โหลดพวกเขาอยู่ในกลุ่มและถามพวกเขาว่าเป็นหนังเรื่องไหนพวกเขาหนาวมากและปล่อยให้คนเหล่านั้นไปที่ไปตู้บางคนดีใจที่มีคนอิจฉา ทีมงานทั้งหมดของเมืองจงหยุนเนื่องจากเหตุผลที่ไม่สามารถบรรยายได้ทำให้เกิดความประทับใจครั้งแรกกับเกมวิธีการแก้ไขก็ถูกบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมทันทีพวกเขามีเวลาหกชั่วโมงในการตรวจสอบแผนการเดินทางวันแรกของทีมเป็นจุดแรกเพื่อตรวจสอบจิตวิญญาณและความสุภาพของพนักงานของคณะกรรมการพรรคเทศบาลและทบทวนสั้นๆเกี่ยวกับแผนการก่อสร้างในเมืองและอุตสาหกรรมของจงหยุนกล่าวคือเริ่มตั้งแต่เวลานี้จนถึง ยี่สิบนาฬิกา กำหนดการเดินทางของทีมตรวจสอบจะจัดทำโดยคณะกรรมการเทศบาลจงหยุนหลังจากวันพรุ่งนี้ทีมตรวจสอบจะกระจายไปยังสถานที่ต่างๆในเมืองจงหยุนเพื่อตรวจสอบและประเมินผลหลังจากรอลิงหลังพวกเขาสามารถทำอะไรได้น้อยกว่าที่นี่ระดับอารยธรรมของคนทั่วไปและหน้าตาของเมืองเป็นกุญแจสามคันแต่แม้ว่าสองระดับหลังจะผ่านไปได้แต่ก็ไม่สามารถผ่านมุมมองทางจิตใจของทีมผู้นำได้เนื่องจากเกาเฟิงหมิงเป็นมืออาชีพจึงมีการปลอมแปลงจำนวนมากในภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อที่นำโดยกรมโฆษณาชวนเชื่อของคณะกรรมการพรรคเทศบาลนี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างสวยงามที่จริงแล้วจักรกลยักษ์เป็นอัญมณีแห่งเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของเมืองจงหยุน นายกเทศมนตรีทั้งสองได้วิเคราะห์อย่างรอบคอบในรถ ตราบใดที่หัวหน้าทีมเกาเฟิงหมิงเข้าใจกลไกยักษ์ความเข้าใจผิดที่สวยงามนี้สามารถหายไปได้ เป็นที่น่าเสียดายที่นี่คือการตรวจสุขภาพของเมืองและการตรวจสอบทางแพ่งไม่ใช่การตรวจสอบเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โดยธรรมชาติแล้วนายกเทศมนตรีทั้งสองไม่เต็มใจที่จะปกปิดและแสดงตัวต่อหัวหน้ากลุ่มไฮเดฟินิชันยักษ์เป็นยังไง เป็นการดีที่สุดที่จะให้ผู้นำเกาเฟิงหมิงพบกันโดยบังเอิญและได้เห็นพลังที่แท้จริงของเทพเจ้ายักษ์ ดังนั้นการเดินทางช่วงบ่ายควรปรับเปลี่ยนเล็กน้อย จุดแรกเพื่อเยี่ยมชมสถานีบำบัดน้ำเสียมีแผนจะเปลี่ยนไปแต่เพื่อเยี่ยมชมสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมของสวนอุตสาหกรรมสัตว์ยักษ์อุตสาหกรรมหนักจัดงานประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องจักรกลยักษ์ในวันนี้นายกเทศมนตรีทั้งสองรู้หน่วยงานอุทยานมีตัวแทนเข้าร่วมและ ยู อาร์ เอ ยังไปเยี่ยมคนหลายคนเพื่อเยี่ยมชมยักษ์ตามข่าวที่พวกเขาส่งกลับมาสถานที่จัดนิทรรศการกรรมลังจะบ้าคลั่งมียักษ์หกสิบตัวเต้นรำและแอปเปิลขนาดเล็กตราบใดที่พวกเขาอยู่ในเขตพัฒนานายกเทศมนตรีทั้งสองเชื่อว่าเกาเฟิงหมิงหัวหน้าทีมอาจสนใจดูโปสเตอร์ขนาดใหญ่แล้วความเข้าใจผิดที่สวยงามจะหายไปรองนายกเทศมนตรีฉีชุนหยุนในขณะที่อยู่ในหูของเลขานุการอย่างเงียบอธิบายเพื่อจัดเตรียมการเยี่ยมชมอีกด้านหนึ่งของสวนสาธารณะในขณะที่ความทุกข์ทรมานบางอย่างมาพร้อมกับหัวหน้ากลุ่มเฟิงหมิงระดับสูงจากจุดเริ่มต้นของสนามบินหัวหน้าทีมของเกาเฟิงหมิงดูเย็นชาและจริงจังเป็นพิเศษคนกลุ่มหนึ่งแวะไปที่สำนักงานสายด่วนอำนวยความสะดวกเกาเฟิงหมิงหัวหน้าทีมถามผู้ดำเนินการและบางคนบ่นเกี่ยวกับการจัดการข้อร้องเรียนรองนายกเทศมนตรีนายหยูชุนยุนมีอุปสรรคบางอย่างในใจของเขาเมื่อหัวหน้าทีมของเกาเฟิงหมิงพบกับบุคลากรระดับรากหญ้าเขาจะพูดเก่งมากเมื่อเผชิญหน้ากับคนเหล่านี้เขาจริงจังมากพอที่จะทำให้คุณรู้สึกผิดฉันไม่รู้ว่านานแค่ไหนในที่สุดสมาชิกของทีมตรวจสอบก็เสนอที่จะกลับตัวในเมืองจงหยุนและทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมห้านาทีต่อมาทีมงานก็วิ่งไปที่เขตพัฒนานายกเทศมนตรีทั้งสองตั้งใจเปลี่ยนแผนการเดินทางชั่วคราวและถึงแม้พวกเขาจะใช้เงินเป็นจำนวนมากและอุปกรณ์บำบัดน้ำเสียที่เป็นไอออนไนที่แข็งแกร่งซึ่งเช่ามาจากสัตว์ร้ายอุตสาหกรรมหนักก็ไม่ได้หยุดในครั้งแรกให้ทีมงานผ่านก่อนหมดงานหน้าหอนิทรรศการอุทยานที่จัดแสดงสินค้าประเภทยักษ์มีเจ้าหน้าที่คอยรายงานข่าวในรถนายกเทศมนตรีสองคนที่ได้รับรายงานจากซินดีมีความสุขมีความสามารถในการก่อสร้างที่แข็งแกร่งของเทพเจ้ายักษ์และเจ้าหน้าที่ยังส่งวิดีโอขนาดเล็กเป็นพิเศษในวิดีโอยักษ์จักรกลสองตัวยืนเผชิญหน้ากันตัวหนึ่งมีแผ่นเหล็กหอหน้าที่มีขนาดใหญ่พอๆกับประตูเมืองและอีกตัวมีค้อนภูเขาหักสองอันซึ่งทำให้แผ่นเหล็กหนาได้รับบาดเจ็บตูม ปูม ปูม ทุกครั้งที่มีการระเบิดครั้งใหญ่ ยูชุนหยุนจะจับมือขวาของโทรศัพท์มือถือและเขย่ามันอย่างช่วยไม่ได้แผ่นเหล็กถูกเปลี่ยนรูปอย่างรวดเร็วและรอยแตกในช่องว่างนั้นเป็นเสียงที่ดีในแขก หมดเวลาแล้วเราทุกคนเป็นสัญญาณไฟเขียวทั้งหมดในที่สุดนายกเทศมนตรีเซี่ยหมิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างไรก็ตามเมื่อทีมงานเลี้ยวออกจากถนนใหญ่และขับเข้าสู่ถนนสีใหม่รถของ ซี เอ็ม บี ของทีมตรวจสอบด้านหน้าก็ติดไฟสัญญาณไฟเลี้ยวขวาจากนั้นก็เลี้ยวเข้าที่จอดรถถัดจากสะพานสี เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ถนนสีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทีมตรวจสอบไม่ควรรอสองวันเพื่อตรวจสอบแยกกัน รองนายกเทศมนตรีชีชุนหยุนก็ไม่เข้าใจเช่นกันถ้าไม่เข้าใจต้องลงรถหลังจากขับรถเข้าไปในที่จอดรถผู้นำของเกาเฟิงหมิงก็ลงจากรถไฟพร้อมกับทีมตรวจสอบฉันอยากดูสะพานเสื้อผ้าสีรูปผู้หญิงอายุยี่สิบสี่หัวหน้าทีมเกาเฟิงหมิงรีบไปหานายกเทศมนตรีทั้งสองและพยักหน้า การวาดภาพก็เป็นงานอดิเรกของฉันเช่นกัน ฉันเรียนช่างฝีมือของถังหลิวและฉีวอหญิงนายกเทศมนตรีทั้งสองมีความคิดเห็นอย่างไร เขาอยู่บนถนนเพียงคืนเดียวและพวกเขาทำได้เพียงแค่ปิดจมูกคนเดินเท้าเดินไปที่สะพานไคอี้และกลายเป็นหนึ่งในบัตรวัฒนธรรมหลักในเมืองจงหยุนสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัยของถนนไคอี้เป็นสิ่งที่ดีตามธรรมชาติฝุ่นบนพื้นไม่สามารถเช็ดออกได้ คนเดินถนนและคนขายของในอดีตที่มุ่งเป้าไปที่ผู้มาเยือนกลุ่มนี้กลายเป็นคนสุภาพและมีอารยะ ผมเป็นจุดด่างดำเล็กน้อยแต่คุณยายที่เดินได้แต่มีแผนจะข้ามถนนที่มั่นคงมากจึงรีบวิ่งไปหาคนหลายคนเพื่อช่วยเธอทันที ไม่มีทางใครเป็นนายกเทศมนตรีสองคนที่ปรากฏตัวทางทีวีวันเว้นวัน หะยังไม่ได้อยู่บนสะพานหัวหน้าทีม เกาเฟิงหมิงก็ทรุดตัวลงสายตาของเขาจับจ้องไปที่ขอบถนนด้านข้างและถึงกับออกคำ สามคำยังมีต่อ